เนื่องจากว่าอีกหน่อยอ่ะการผลิต robot ที่มากขนาดนี้เนี่ยกลายเป็นว่า Tesla จะต้องใช้ชิปมหาศาลเลย Tesla เองก็เลยประกาศว่าจะลงทุนธุรกิจชิปเอง ไม่ใช่แค่ดีไซน์นะแต่ผลิตชิปเอง อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากเลยคือนอกจากโหวตแพ็กเกจ Elon Musk ผ่านแล้ว ตอนนี้อีกหนึ่งโหวตที่ผ่านคือ Tesla จะเข้าไปลงทุนใน เอ็กซ์ เอ ไอ การเข้าไปซื้อหุ้นครั้งนี้ Tesla จะเสียอะไรหรือเปล่า คือเรามองในมุมเบื้องต้น ถ้าเราต้องเอาเงินไปซื้อในฐานะผู้หุ้น Tesla เนี่ยมันแพงแล้วกีตาร์วันนี้ เอ็กซ์ เอ ไอ ผมเข้าใจว่า valuation น่าจะหลักร้อย billion up แล้วอะคือแพงมากนะครับ ถ้า Tesla ต้องเสียเงินสดเข้าไปซื้อหุ้นข้างในเนี่ย ผมว่ามัน